โดนแล้วนะนะ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับนะนะ ตอนนี้เข้าหน้าหมาย มาพร้อมกับ พี่ต้อยนะครับพี่ต้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็อีกหนึ่งหนอนะครับน้องอ้วนครับ เจ้าเดิม กำลังปีนเขามาอยู่ สภาพหน้าหมายก็จะเป็น หมายหน้าหินนะครับ แล้วก็ปนไปด้วย หน้าหาดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวกันว่าจะมี ไหมวันนี้ ไปครับ น้องอ้วนสวัสดีครับ มาแล้วครับน้องอ้วน ไปครับนะนะสวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ เอ่อ สังไหกินห้องนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับไปเดี๋ยวเราลุยกัน วันนี้อากาศร้อนนะครับ ดูซิว่าใครจะได้ตัว สามคน ไปครับนะนะก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าอีกรอบครับนะนะ อ <coughs> ย่างที่เกริ่นหัวคลิปนะครับ หน้าหมายนี่จะเป็นหมายแนวหินเหมือนเดิมนะครับแจ้งหน้าหมายก่อน เอ่อเนี่ยเป็นกองหินแบบนี้นะนะอย่างที่นานะเห็นนะครับ เอ่อวันนี้ผมจะเริ่มตีตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับ เพราะเขาจะเป็นหลุมน้ำนะนะเห็นไหม เอ่อ วันนี้ไม่มีลมนะครับประจวบเหมาะด้วย มากับคันเดิมนะครับคันใดว่า ไม่มีลมแล้วผมจะเดินไปเรื่อยๆเราจะหากันว่าวันนี้ เราจะเจอไซส์พี่บิ๊กไหมครับไซส์พี่บิ๊กหรือพี่ไซส์บอสนะครับตอนนี้หัวน้ำลงสุดเลย แล้วก็เริ่มเดินละเป็นหัวน้ำขึ้นด้วยนะครับลงสุด แล้วก็เป็นหัวน้ำขึ้นนะครับ ไปครับนะนะตัวนี้เป็นอิเมราดาจมหกนะครับ จมหกวิเป็น slow เพราะว่า หน้าหมายตรงนี้นะครับเป็นร่องน้ำน้อยนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นน้ำตื้นเลย ครับ ไปครับนะนะ ดูซิว่าจะเจอตัวไหมนะครับ ไป ไปดูกัน โอเคอันดับแรกต้องเซตเบสก่อน ลุยครับไป โอ้หัวน้ำลงนี่มีที่ยืนเยอะนะครับ เราจะได้เปรียบตรงนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่หัวน้ำลงคือน้ำลงสุดอย่างเงี้ย จะมี ที่ยืนเยอะนะครับ อากาศร้อนเลยล่ะครับนั่นนะ โอเค นี่เสียงแก๊สไหมครับ <laughs> เบรกหวานกัน ช่วงนี้ไม่เอ่อไม่รู้เป็นไงนะน้ำใสนั่นนะนะไม่ค่อยเจอฝูงปลาน้อยนะ แล้วก็ไม่ค่อยเจอหมึกด้วยต้องเดินนะครับต้องค้นเขาอะ ด้วยสภาพน้ำใสฝูงปลามันเข้าหรือเปล่า น่าจะลงน้ำลึกกัน ต้องค้นตัวเขานะนะนะ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนกันบ้าง ถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราจะลง original แล้วนะฮะนะนะคือประมาณสี original สีส้มนะครับ ทางด้านโน้นนะครับนะนะเอ่อพี่ต่อยโดนไปหนึ่งแล้วนะน้องอ้วนเพิ่งตามมาถึงนะครับหน้าหาดนะ ส่วนผมจะเลาะไปเรื่อยๆนะนะนะจนถึงแหลมน้อยๆนั่นนะครับ เอาเขายอดหินครับนะนะ เอ๊ะตรงนี้มันมียอดหินนะเนี่ย เจออยู่ก็โดนเลย ผมว่าน่าจะเป็นเนี่ยแบบเนี้ยอยู่ด้านล่างอะ โอ้โหเรียบร้อยครับนะ นะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวผมทำคลิปผูกสายหน้าด้วยแล้วกัน ก็นานะก็เผื่อสายทบสายมานะครับประมาณหนึ่งศอกนะครับแล้วก็พันเข้านิ้วก้อยแบบนี้นะครับ ผมจะผูกแบบ ตีงานชายฝั่งนะนะนะเพราะแต่ก่อนผมสายปลาเหมือนกัน แล้วทีเนี้ย ก็เอาสายเอ็นมานะครับผมจะตัดเป็นบางช่วงหรือ speed เป็นบางช่วงๆนะนะนะช่วงที่เรา ถักสายนะครับ มา ก็หาจุดล็อกสายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหลตามนะครับ มาปุ๊บนะนะม้วนมาปุ๊บนะครับกางสายนะครับแล้วใส่เข้าสองนิ้วชี้นี่นิ้วชี้ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับ หลังจากนั้นก็ สอดจากด้านล่างขึ้นมานะครับสอดจากด้านล่างขึ้นมาแล้วหลังจากนี้นะครับ ทำการถักสายเลยโอเคถัก ครบนะครับแล้วแต่นานาชอบนะครับของผมก็จะอยู่ประมาณยี่สิบนะครับ โอเคโอ้ยลุยนะครับ ถักมาเลยครับเนี่ย ช่วงถักข้อแรกข้อสองนี่เขาจะไม่ค่อยแน่นนะครับอ่าพอพอเริ่มตึงปุ๊บนะนะถักได้เรื่อยๆเลยทีนี้ นี่ครับถักไปเดี๋ยวผมจะสปีดไปเลยนะครับข้ามไปถึงขั้นตอนเก็บสายนะครับ โอเค งานหมึกนะครับไม่ต้องเยอะงานงานปลางานหมึกเหมือนกันนะครับนั่นนะทีนี้เรามาเก็บสาย ปล่อยครับปล่อยตัวนี้ออกมานะครับ และหลังจากนั้นเอาสายเส้นสั้นมานะครับสายเส้นสั้นมาทีนี้ถักนะครับ ถักเก็บสายนะครับ ทับ ด้านนี้ม้วนขึ้นมานะครับ ม้วนขึ้นมาปั๊บโอเค ทับด้านบนนะครับเหมือนเดิมนะครับม้วน โอเคทีนี้ผมจะอาจจะสปีดแล้วนะนะนะถักไปจุด ประมาณอย่างต่ำก็สักสิบนะครับ ไป โอเคครับนะนะทีเนี้ยพอได้ พอพอเก็บเก็บเส้นถัก ตรงนี้แล้วนะครับทีนี้ก็มาตัดกัน บางท่านเขาใช้ไฟลนนะนะแต่ผมจะบีบบีบหัวนิดหน่อยแล้วก็ตัดเลยนะครับ โอเค ตัดไฟลนนะผมไม่แนะนำนะเพราะว่าสายลมมันเล็กนะ ลนไฟเดี๋ยวขาดเอานะครับมานั่งถักใหม่อีกเอา ไปต่อก็ถักเหมือนเดิมครับถักขึ้นมาอีกสัก เจ็ดแปดรอบนะครับ แต่นะนะท่านชอบเลยไปครับสปีด โอเค พอได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับทีนี้ขั้นตอนเก็บสายนะครับนะนะ ดึงสายมันทบลงมานะครับ แล้วก็พันเกลียวเส้นหลักนะครับพันเกลียวกลับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างต่ำก็สักเจ็ดเกลียวนะครับ ผมจะเล่นเก้าเลยทีนี้ก็นะนะก็ค่อยๆรูดลงมาแบบนี้นะครับ รูดพอได้ระยะให้มันมี มีบ่วงแบบนี้นะครับแบบนี้นะนะก็ทับสายคืนเลยนะครับ ทับไปเก้ารอบเหมือนที่ว่า เราพันเมื่อกี้นะครับสอดสายเมื่อกี้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ อ่ะทีนี้ก็จับสายแบบนี้ไว้นะครับนะนะ จับสายแบบนี้ไว้แล้วค่อยๆลูดลูดเส้น ลูดสายมานะครับ เก็บเก็บปลายสายนะครับ เห็นไหมนะนะ เห็นไหมครับเก็บปลายสายนะครับ เออโอเคทีนี้ก็ดึงให้ตึง เรียบร้อยครับ ตัดใช้ได้เลยโอเคครับนะนะลุยกันต่อครับโอ้โหหินเยอะมาก ไปครับนะนะมาต่อกัน ผมลืมสังเกตทางด้านขวานะนะนะ ว่าเป็นหาดลงไปแบบนี้ผมก็ไปตีแช่ไว้ สงสัยเจอยอดแบบนี้แหละนะนะหินโหด หน้าไม้หินโหดนะครับ ตีเช็คแถวนี้ดูก่อน ใช้เป็นสโลว์แล้วนะนะนะ โอเคครับนะนะหลังจากที่ผมเดินเข้ามาจากน้องอ้วนกับพี่ต่อยนะครับเดินเข้ามา พ้นหน้าหมายไปเรื่อยจนถึงแหลมน้อยๆนี้นะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้ ก็สรุปไม่เจอตัวนะ แต่ยังไงวันนี้ผมอาจจะอยู่ดึกเลยนะนะนะอาจจะมีคลิปกลางคืนนะครับลองดูว่าเราจะเจอตัวกันไหม นะครับ มาครับนะนะช่วงบ่าย ลมเข้าหน้าครับ ต้องมา ด้านหลัง มาหาตีหมายหลบลมนะครับนะนะ ไปมาดูกันว่าช่วงบ่ายเราจะได้ตัวไหม ลองดู น้ำเชี่ยวๆแบบนี้นะนะ ดูซิว่าน้ำไปจะเชี่ยวไหมนะครับ ตอนนี้ลมมาแล้วครับลมกวนละ ตีวนซ้ายไปเลยนะ ข้างหน้าโน้นก็มีคนตกนะ โน่นเล็กๆนั่นนะเห็นแบบนี้ อุ้ยดูดคามือเลยนะ ตัวใหญ่ครับ ตามตามหรือเปล่าตามหรือเปล่า โหดอยู่ครับ เจอตัวแล้วนะนะ กลายเป็นว่าหางน้ำกลายเป็นหัวน้ำนะครับ โดนแล้วนะนะ คามือเลยไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ตรงสีนี้นะครับนะนะ จะยกได้ครับ แต้มแรกมาแล้วครับของวัน กะทางน้ำแล้วว่า น้ำจากขวาไปซ้ายนะครับ เป็นไงล่ะครับสองหนวดนะนะ ตัวเมียครับ โอ้ แต้มแรกครับ มาแล้วนะนะยูซุริสีทอง เออ ต้องมีฝูงแน่ๆเฮ้ยตัวผู้นะนะ ตัวผู้นะลายยาว โอเคครับลุยกันต่อครับนั่นนะหาหลุมก่อน ไปครับ ครับนั่นนะก็ตัวนี้นะครับ ยูซุรินะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นลายปลานะครับ ลักษณะน้ำนะครับ จากขวาไปซ้ายนะแล้วเมื่อกี้ผมเดินไปทางขวาโน้นไปไล่ตีแต่ทางขวานะ ก็เลยกลายเป็นว่า ผมไปอยู่อ่า เพราะว่าทางที่ผมเดินเมื่อเช้าน่ะมันจะเป็นน้ำดันเข้าหาตัวผมนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นแอ่งตรงเนี้ยเป็นร่องน้ำ และน้ำมาตรงนี้พอดีตรงนี้ก็กลายเป็นหัวน้ำนะครับ ก็สันนิษฐานว่าเขาคงมาดักลูกปลาตรงนี้แหละ แต่ครับนะนะ หลังจากเอาน้องซ้ำไป เจ็ดแปดไม้นะครับไม่เจอตัวนะครับ ก็เลยใช้ยามาชิตะสีเขียวกัน เข้าหลุมเดิมครับ ใช้โยใหญ่ตอนนี้จมสาม จะลองดูว่าจะพอจะไล่กันได้ไหม ลมกวนครับน้ำเดิน เดี๋ยวเจอพี่บอสนะครับ เรามาตามหาบอสนะครับจุดประสงค์ของวันนี้ โอ้ยเบรกขวาอีกแล้วนะนะไม่โดนหน้าเบรกไงเนี่ย แต้มที่สองสีเขียวครับนั่นนะ โอ้ย มาแล้วโอ้ยตายตายนั่นนะ ม้วนแทบไม่ทันนะครับ ให้น้องคายน้ำก่อนครับเดี๋ยวปิดใส่ผม ใสสวยครับ เต็มค้างครับ เออ แต้มที่สองครับนะนะ ผมว่าคงไม่หลุดนะนี่ตัวเมียแล้วนะเนี่ย ครับนะนะ อ่าอันนี้ภาคบ่ายนะครับนะนะ จากเมื่อเช้าผม เดินมาทางขวานะครับตีขวาไล่มานะครับตอนนี้กลับมาหาพี่ต่อยตรงนี้นะครับ จะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับหน้าหมายนะก็ตรงนี้มันเป็นร่องน้ำนะครับนะนะ จากที่ว่าผมจะอยู่หัวน้ำกลายเป็นว่าผมเป็นท้ายน้ำเพราะน้ำมาจากทางโน้นนะครับเข้ามาเข้ามาเข้ามา ดันเข้ามาก็เลยว่าจังหวะตีโยจริงๆน้ำไม่ลึกนะนะนะคือ น้ำมันดันโยเข้ามาหาตัวผมเองนะครับ เอ่อที่เหลือก็ กลายเป็นว่าผมกลายไปอยู่หางน้ำเลยนะครับ ก็เลยว่าตอนบ่ายก็เลยกลับมาหาพี่ต่อยตรงนี้นะครับอ่า อันนี้อธิบายเพิ่มเติมหน้าใหม่นะครับนะ ก็เลยว่าร่องน้ำตรงนี้นะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ผมมาอยู่มาอยู่บริเวณหัวน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันมาจากทางด้านนี้นะครับ เอ้ยน้ำไหลไปทางนี้ ลูกปลาก็จะเล่นอยู่แถวนี้แล้วผมก็โดนตรงนี้สองแต้มนะครับแล้วนะ โอเคครับเจอกันในคลิปต่อยาวๆครับไปวันนี้ผมจะอยู่จนดึกนะครับ ไปเลย ไปครับมาชิตะสีเขียวแต้มที่สองนะครับนั่นนะ เบรกมีปัญหานะครับนะนะเวลาโดนตัวมันแล้วปี๊ดเลย มาครับนะนะ สรุปแต้มกัน น้องไปแล้วครับไปหวันหนึ่งครับ อีกตัวไม่น่าจะอยู่นะเอาอยู่ครับ เอ้าไปหวันเหมือนกันครับ สองแต้มครับ โอเคครับนั่นนะสองแต้ม เดี๋ยวไปถ่ายรวมกับพี่ต่อยเนาะโอเคครับ ก็ครับนั่นนะ สองแต้มครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน น้องเขาไปหวันละนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆจากน้องอ้วนไปโน้นนะครับฝั่งหินฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็ค่อยทยอยกลับกันคงจะอยู่ดึกอยู่นะครับนะนะผมจะลอง ตามหมึกกลางคืนดูนะครับ เพราะว่ากลางวันหมึกค่อนข้างระแวงนะไม่ค่อยเจอตัวนะครับนะนะ อันนี้ต้องมาดักอยู่ตรงหัวน้ำนะครับไม่งั้นไม่เจอตัว ก็อย่างที่ผมเกริ่นในคลิปนะครับ จากผมไปอยู่หัวน้ำกลายมาเป็นหางน้ำนะครับเพราะน้ำดันเข้าหาชายฝั่งนะครับวันนี้ ไม่เลยกันว่า ผิด แก๊ปไปนะครับแต่ก็ยังว่าแก้ไขสถานการณ์ทันนะครับ ช่วงเย็นมาดัก ช่วงบ่ายหลังทานข้าวเสร็จก็มาดักตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ก็ผลงานพี่ต่อยนะครับ อืมจากน้ำหนักมือก็ เจ็ดแปดขีดเข้าไปแล้วนะครับ ไซส์ใหญ่ครับ เอาพี่ต่อยโชว์ผลงานหน่อย <laughs> ผลงานพี่ต่อยนะครับ
น้ำเช้า
น้ำเช้า นะครับ เราจะตีกันไปเรื่อยๆแม่ตัวเบลเลอร์ครับเดี๋ยวชั่งตอนท้ายคลิปแล้วกันครับนะนะตัวผู้ครับ นะเห็นลายไหมลายยาวๆเงี้ยตัวผู้นะนะ ตัวเมียจะเป็นจุดแต้มๆ เขาหาตัวเมียไม่เจอนะครับพี่ต่อยโอเคครับ ครับนะนะมาชั่งปลาพี่ต่อยดู ว่ากี่ขีดนะครับศูนย์ศูนย์นะครับ โอ้เก้าขีดพอดีเก้าขีดสองเก้าขีดหนึ่งครับ โอ้เกือบโลครับเนี่ย ถ้าชั่งตอนเป็นๆนี่ อมน้ำอีกก็เกือบโลครับแล้วเก้าโลสองครับ เอาพี่ต่อยมาถือหน่อยจะถ่ายรูปให้ ครับนะนะ เข้าสู่ช่วงเย็นนะครับ คลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะตีกันต่อถึงดึกนะครับเพราะว่ากล้องมันมีปัญหาเรื่องถ่ายกลางคืนนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปตอน ไปคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะนะ โอเคครับน้องอ้วนครับบ๊ายบายครับ บายครับ อาพี่ต่อยครับ โอเคครับเจอใหม่คลิปหน้าครับน้องอ้วนเซ็งครับวันนี้ไม่ได้แต้มครับ กำลังลากกระดองอยู่ครับตอนนี้